เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ อีกหนึ่งชนิดนะครับว่าอายุสิบปีแล้วเขาต้นขนาดไหนนะครับ เป็นต้นไม้ที่คุณภาพเนื้อไม้อยู่ในเกรดดีนะครับ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ ดอกของเขาสวยงามมากนะครับ ถือว่าปลูกเป็น ประดับได้เลยนะครับ ปลูกประดับบ้านเรือนได้เลยนะครับ ออกแบบมุมโซนสวยๆ มุมไหนจะปลูกรับพระอาทิตย์ตกก็ได้นะครับ หรือว่ารับมุมพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้นะครับ เวลาเขาออกดอกนี่สวยมากนะครับ เขาจะออกช่วงแล้งนี่แหละ ช่วงเดือนสี่เดือนห้านะครับ พ้นฤดูหนาวไปเข้าฤดูร้อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ยผมหาก่อน เขาชื่อต้นประดู่นะ แต่ไม่ใช่ประดู่บ้าน ไม่ใช่ประดู่ป่า แต่ชนิดนี้เขาเรียกกันว่าประดู่แดงนะครับ ประดู่แดง หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแค่คำว่าประดู่ ประดู่เฉยๆเนาะ มันมีทั้งประดู่ม่วงประดู่แดงนะ <laughs> ประดู่บ้านประดู่ป่า อ้าว นี่ไง นี่ไง ลำต้นของเขา สิบปีนะ ถือว่าโตดี ที่สวนผมก็มีอยู่ประมาณสักสิบกว่าต้นมั้งนะครับ เวลาออกดอกนี่สวยมากนะครับ เอาดูก่อน ต้นเขาลำต้นไม่เหมือนลำต้นประดู่เท่าไหร่นะ ไม่เหมือนลำต้นประดู่บ้านประดู่ป่านะ ต้นนี้โอ้โหตรงสวยนะ สิบปีก็ถือว่าโอเค ไม่ได้โตเท่าต้นไม้สักพวกอะไร ไม่เท่ามะฮอกกานี แต่ว่าก็ถือว่าโตในระดับของเขานะครับ ขึ้นไปประมาณสี่เมตรนะครับ แตกง่าม ใบเขาก็ไม่คล้ายประดู่สักเท่าไหร่นะ แต่เขาเรียกประดู่แดงนะครับ เอาดอกมันสวยขนาดไหน เอาเดี๋ยวตัดภาพไปดูดอกของเขาครับ อ้าว เป็นไงครับ ดอกเขาสวยงามขนาดไหนนะครับ คือเวลาออกดอกอะที่สวนผมก็ออกหลายต้นแล้วนะ ใบมันร่วงทั้งต้นแล้วมันแบบดอกมันสีแดงสวยเป็นพวงออกตามกิ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมไปเจอครั้งแรกเนี่ยที่มันออกดอกเนี่ย ต้นที่มันมีดอกนะ ไปเจอตามปั๊มปตทนะ เป็นไม้ขุดล้อมเขานะครับ ผมซึ่งผมก็ว่าแต่ละต้นก็คงไม่ถูกสักเท่าไหร่หรอก ที่เขาขุดล้อมมานะครับ ก็คงหลักหมื่นขึ้นนะครับ โอ้โห เป็นไม้ที่เนื้อไม้คุณภาพดีนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่อื่นเขาใช้ไม้มันทำสร้างบ้านทำเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า หรือว่าชอบปลูกเอาดอกมันอะดอกมันสวยไง ดอกมันสวยจริงๆ ก็เป็น ช่วงดอกบานช่วงอ่า มีนาเมษานะครับ แต่ผมแปลกใจนะ แต่ละต้นมัน ไม่มีผึ้งตอมเลย มันไม่ค่อยหอมมาดอกมันนะ <laughs> เท่าที่สังเกตนะนะ ที่สวนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูต้นต้นอื่นๆว่ามีมุมไหนบ้างนะครับประดู่ประดู่แดงถือว่าเป็นไม้อีก ชนิดหนึ่งนะครับ <coughs> น่าเอามาปลูกแบบผมว่า <coughs> ถ้าเราไม่ได้อยากใช้เนื้อไม้มันมันเป็นไม้ที่มุมที่เหมาะมากที่สำหรับปลูก ชานบ้านอย่างเงี้ย ให้มันโน้มออกริมห้วยริมบ่อน้ำก็ได้ริมบ่อน้ำปลูกรับมุมพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกแบบเนี้ย มุมมานั่งพักผ่อนอย่างเงี้ยเพราะดอกเขาสวยมากนะครับ ดอกเขาสวยมาก เป็นไม้ขุดล้อมที่ ราคาดีอีกชนิดหนึ่งนะครับประดู่แดง ก็ถือว่าโตใช้ได้นะ โตใช้ได้แต่ว่า ก็ ไม่ได้โต เร็วเท่าไม้มะค่าไม้สักไม้มะฮอกกานีนะครับ ไม่ได้โตเร็วเท่ายางนานะครับ ดูดิโซนนี้เคยสังเกตว่ามีต้นเล็กๆนะ ต้นเล็กๆแต่ก็ออกดอก อยู่โซนอื่นนะ ก็ไกลเกินไปที่จะเดิน <laughs> เพราะว่ากำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ <coughs> ให้ผมจำได้ว่ามันมีแถวนี้ต้นหนึ่งอ๋อนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเออพอดีต้นนี้ได้เห็นใบมันด้วยนะ ต้นนี้ออกดอกแล้วนะ ปลูกพร้อมกันนะต้นนี้ก็สิบปีแต่ต้นนี้มันโตช้ากว่าเขาต้นอื่นเขาโตหมด แต่ต้นนี้ก็ออกดอกดูดิใบเขาประมาณนี้นะ ใบมันประมาณนี้ประประดู่แดง ดอกสวยแล้วก็เอกลักษณ์ของต้นเขาจะมีแบบนี้แหละ เป็นเม็ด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 ตุ่ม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 เนี่ย เป็นขรุขระเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเอกลักษณ์ของต้นเขาเลยนะครับเนี่ย ประดู่แดง ตอนนี้ก็ขึ้นไปประมาณสี่เมตรก็แตกง่ามแตกอะไรก็โอเค อยู่ร่วมร่วมกับต้นอื่นไปนะครับ ประดู่แดง เป็นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับน่าเอามาติดสวนไว้บ้างนะครับ ถึงเราไม่ได้ใช้เนื้อไม้มันก็เอาไว้ชื่นชมความงามมันได้นะครับ ต้นไม้บางชนิดไม่ได้ใช้คุณค่าแค่เฉพาะ สร้างบ้านเรือนและใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม่ได้กินหมากกินผลแต่เราใช้ให้คุณค่าทางด้านจิตใจด้วยนะครับบางชนิดนะครับ เอาแค่ไว้ชมก็สุขใจแล้วว่างั้นเถอะนะครับ <coughs> ประดู่แดงนะครับ แรกๆผมก็ไม่เข้าใจว่าประดู่แดงที่เขาเรียกชื่อมันเนี่ยเพราะว่าเนื้อไม้มันมีสีแดงหรือเปล่า <laughs> เนื้อไม้มันแดงหรือเปล่าแต่พอไปเห็นดอกมันอ๋อ ประดู่แดงที่เขาเรียกกันเนี่ย น่าจะมาจากดอกมันสีแดงนี่แหละนะครับ ดูที่โซนนี้มีไหมประดู่แดง เท่าที่จำได้น่าจะมีอยู่นะต้นหนึ่งโซนนี้ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเอ่ยตามหามันก่อน มีไหมวะ โอ้บรรยากาศป่ายามเช้าๆนะครับ แสงมันส่องลอดช่องใบไม้มานะครับโอ้โหกับ ประกายแดดเนี่ยสวย สวยงามดีผมชอบบรรยากาศแบบนี้แหละ โอ้น่าจะอยู่มุมนู้น แต่ไม่ใช่ทางที่เราจะไปแล้วมุมนู้นมีอีกต้นหนึ่งนะครับอ่ะประดู่แดงนะครับเอามาสรุปคลิปแล้วกันนะครับมุมนี้แหละนะครับบรรยากาศแหมแสงแดดส่องแบบนี้เช้าๆแบบนี้นะครับ ประดู่แดงนะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับที่น่าปลูกไว้บ้างนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องเนื้อไม้มาหรอกนะครับไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาเนื้อไม้มันใช้สร้างบ้าน ไอ้พวกไม้จะสร้างบ้านไปปลูกไม้สักดีกว่านะครับผมตรงดีนะครับโตเร็วดีนะครับ อ่าไม่จะไปคาดหวังว่าโอ้โหจะเอาเนื้อไม้มันไว้แปรรูปเฟอร์นิเจอร์หรือว่าขายเป็นไม้เนื้อแก่นราคาแพงนะครับพวกนั้นไปคาดหวังกับไม้ประดู่ป่าอ่าไม้แดง ไม้อะไรล่ะ พยุงไม้ชิงชันไม้พวกนั้น ก็ยังดีกว่านะครับ ไม้ชนิดนี้ผมว่าอย่าไปคาดหวังเกี่ยวกับหมากผลมันแล้วกัน <laughs> จะเก็บมากินมากินไม่ได้นะผลของมันนะครับ ให้คาดหวังเรื่องเรื่องมันเนี่ยแหละเราได้ความร่มรื่นปลูกมันไปแล้วเราจะได้ชื่นชมดอกมันแล้วกันนะครับ ดอกมันสวยมาก สวยแต่ดอกไม่หอมนะ แปลกอยู่โดยปกติ ดอกไม้ทุกทุกชนิดมันน่าจะหอมเพื่อชักจูงให้ผึ้งมาผสมเกสรนะแต่ชนิดชนิดนี้ดมแล้วดมอีกไม่ค่อยหอมเลยถ้าไม่มีกลิ่นว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ผึ้งไม่ตอมเลยนะแต่ละต้นที่สวนผมเวลามันออกดอกแต่ก็ไม่เป็นไร ผึ้งไม่ดอมดมเราก็ชื่นชมด้วยสายตาด้วยอันนี้เราก็ได้เนาะถึงกลิ่นมันไม่หอมก็ไม่เป็นไรชมด้วยสายตาแล้วก็ดื่มด่ำกับสุนทรีรสแห่งความงามของมันแล้วกันเนาะ อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับผมก็คงจะไปทำภารกิจอื่นๆแล้วนะครับผมอยู่กับภารกิจมาเก็บเมล็ดพันธุ์อีลอกนะครับเก็บเสร็จแล้วแหละแล้วก็ทำคลิปเรื่อง ไม้ประดู่แดงให้ท่านชมนะครับอ่ะผมก็จะออกไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับทีนี้ เดินบ่อยๆนี่เป็นทางเลยเนาะ <laughs> หญ้าตายเป็นทางเลยเนี่ย กลายเป็นทางเดินในป่าเลยนะ เหมือนที่ตั้งใจไว้เมื่อสิบปีก่อนเลยนะ เมื่อก่อนผมคิดว่าจะไม่ทำถนนรอบสวนเลยนะ ไม่ทำถนนเข้าสวนเลย ให้เพื่อนฝูงมาหาหรือว่าใครมาเยี่ยมก็จอดรถข้างนอกแล้วกัน แล้วก็เดิน เดินเลาะป่ามาแบบเนี้ย <laughs> เดินตามทางไปป่า สุดท้ายก็ <laughs> อดใจไม่ไหวก็ทำถนนดีกว่าให้มันเข้าออกได้สะดวกนะครับ <coughs> แต่ทางไปจุดอื่นๆ โซนอื่นๆ ก็ทางเดินเท้าแบบนี้นะครับ รถเข้าไปได้ไม่ถึง